ดาวน์โหลดเกมได้แล้วตอนนี้ แล้วก็มาเช็คสเปคก่อนเล่น สเปคขั้นต่ำและสเปคที่แนะนำเป็นยังไง สวัสดีครับ ผม MRSilver ในเกม LORDNINE Infinite Class สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่า เอ็ม วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับสำหรับเกม LORDNINE Infinite Class จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกาหรือก็คือ สี่โมงเย็นเราสามารถไปเล่นได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถดาวน์โหลดเกมได้แล้วนะครับล่วงหน้าได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน PC Google Play หรือ App Store เพราะว่าเกมนี้เราสามารถเล่นได้แบบ Cross Platform นะครับ สะดวกช่องทางไหนก็เล่นช่องทางนั้น และยังมีพวกโปรแกรมที่เราสามารถเล่นในระยะไกลได้ด้วย ฉะนั้นสามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับ แล้วก็ของลงทะเบียนล่วงหน้าได้ทั้ง skin อวตารพิเศษเลนนี่ skin พาหนะหินอัปเกรด อุปกรณ์ป้องกัน เครื่องป้องกัน และนี่ก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ของเขานะครับ ตอนนี้ก็จะมีพวกกระดาน เราสามารถดูความเคลื่อนไหวในทาง Immunity ได้นะครับ ก็จะมีโพสต์สอบถามข้อมูล หรือจะเป็นโพสต์ของทางเกมเอง หรือเราจะมาทำการโพสต์ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งในส่วนนี้เวลานั้นเขาก็จะมีพวกกิจกรรมให้เรามาทำด้วย และข้อดีของเกม LORDNINE นะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนไอเทมถอนเป็น ยู เอส ดี ได้ โดยตลาดข้ามพรมแดนก็จะเป็น Next Market X LORDNINE Infinite Class Pay to Earn ที่จ่ายจริง เรามีไอเทมแบบไหนเราสามารถไปลงตลาดได้ อันนี้อาจจะต้องรอก่อนนะครับ สักเล็กน้อย เดี๋ยวระบบจะตามมา เดี๋ยวผมพาไปทำแล้วก็พาไปดูอีกทีนึง แต่เกริ่นคร่าวๆก่อนก็คือ เขาจะมีภารกิจให้เราทำรับของเด็ดรับรางวัล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เล่นกลุ่มแรก ลุยภารกิจรับ ยู เอส ดี ที โดยเนื้อหากิจกรรมนะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ แล้วก็ของรางวัลมูลค่ารวมกว่า สองแสนห้าหมื่น ยู เอส ดี ที กันเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเราก็พยายามอย่าพลาดโอกาสในการหาค่าขนม <laughs> ในส่วนของสเปค แล้วก็พื้นที่ที่เราต้องเตรียมไว้ ถ้าเป็นมือถือเนี่ยเราต้องมีพื้นที่ สี่ถึงห้า จิก ส่วนถ้าเป็น PC นะครับ อาจจะต้องเตรียมไว้ถึง ห้าสิบ จิก มาดูในส่วนของสเปคขั้นต่ำ Android ในส่วนของอุปกรณ์ เท่ากับหรือสูงกว่า Galaxy เอ สิบสอง Oppo เอ ห้า Vivo วาย สิบเก้า แต่ถ้าเป็นสเปคแบบว่าสูงสุดที่เขาแนะนำเลยนะครับ เล่นได้แบบลื่นๆ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ ก็จะมี Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Oppo Reno แปด Vivo วี ยี่สิบสาม ส่วน โอ เอส ขั้นต่ำเนี่ยจะเป็น Android สิบ สูง Android สิบเอ็ด นะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการ iOS อุปกรณ์เนี่ยเท่ากันหรือสูงกว่านะครับ iPhone สิบสอง แต่ถ้าจะแนะนำเลยก็คือเล่นลื่นๆ จะเป็น iPhone สิบสาม ขึ้นไปนะครับ หรือจะสูงมากกว่านี้ก็ได้ ส่วน โอ เอส iOS สิบห้า หรือสูงกว่า และแน่นอน สเปคสูงที่แนะนำ iOS สิบหก ขึ้นไปนะครับ ถัดมามาดูในส่วนของ PC กันบ้าง ระบบปฏิบัติการ สเปคขั้นต่ำ Windows เจ็ด หกสิบสี่ บิต สเปคขั้นสูงที่แนะนำหรือจะสูงกว่า Windows สิบ หกสิบสี่ บิต ส่วน ซี พี ยู เขาจะแนะนำเป็น ไอ ห้า สำหรับสเปคขั้นต่ำนะ หกห้าศูนย์ศูนย์ ส่วนสเปคขั้นสูง ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ก็ถือว่าความต้องการของเขาไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ วี จี เอ หรือการ์ดจอ ขั้นต่ำจะเป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ สี่ จิก หรือสูงกว่านั้น แน่นอนสเปคสูงที่เล่นได้ลื่น หรือจะสูงกว่านี้ก็ได้ NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ หก จิก ในส่วนของแรมนะครับ สเปคขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ แปด จิก สเปคขั้นสูง สิบหก จิก หรือมากกว่านั้น ส่วน DirectX เท่ากับหรือสูงกว่าจะเป็น DirectX สิบเอ็ด แล้วก็ Hard Disk นะครับ หรือพื้นที่จะใช้อยู่ที่ ห้าสิบ จิก นั่นเอง แต่แน่นอนมือถือก็จะใช้น้อยหน่อย สี่ถึงห้า จิก โดยประมาณนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราเปิด หนึ่ง จอนะ จะเห็นได้เลยว่าถ้าเราจะเล่นบน Emulator อาจจะใช้แรมกับ ซี พี ยู เยอะหน่อย เพื่อให้เล่นได้แบบลื่น เวลาเราจะเช่าระบบ Cloud Phone อย่าง UgPhone ก็เลือกสเปคที่แรงเข้าไว้นะครับ เพื่อจะเปิดบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงแม้ว่าตัวเกมจะมีบอทออฟไลน์ให้นะครับ แต่เขาจะมีให้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ฉะนั้นเราอาจจะต้องเปิดทิ้งไว้เพื่อให้เล่นได้แบบลื่นๆนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเล่นเกมก็ไปดาวน์โหลดไว้ก่อนได้เลยนะครับ และเกมเปิดเราก็มาทำการเล่นกัน ก็มาเตรียมสเปคกันให้พร้อมแบบนี้ เพื่อที่จะเล่นได้ลื่นและสนุกขึ้น จะได้ไม่มีสะดุด ส่วนที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับทางของเซิร์ฟเวอร์แล้วล่ะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำและพูดถึงประมาณนี้เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ